เอาละครับ วันนี้เราจะใช้ขาดำนะครับ เดี๋ยวไปเก็บ mastery กัน กลับไปโลกหนึ่งครับ ไปซื้อขาดำ เปลี่ยนขาดำครับ อยากได้ขาดำซันจิฮะ แล้วก็เปลี่ยนผลฮะ ใช้ผลแสงครับ เราจะใช้ผลแสง บินไป ซื้อขาไฟฮะ แล้วกลับไปโลก โลกสองโลกสามฮะ อ่ะ ไปฮะ ไปหาบาร์กี้ครับ ทำขาดำวีสองที่โลกสองครับ พอเรามาถึงแล้วนะครับ เราก็มาซื้อขาดำฮะ ที่เดิมฮะ กับลุงขาดำซันจิที่เปลี่ยนไปนะฮะ เราซื้อมาแล้วนะฮะ แล้วก็จะเตรียมตัวกลับไปที่โลกที่สองโลกที่สามแต่ก่อนจะไปฮะ ไปลองลองขาดำกันครับ ไปฮะ บินไปเลยครับ ขาดำเนี่ยมีผมทำคลิปไว้แล้วนะว่าว่าซื้อยังไง แล้วก็หมัดต่างๆของโลกหนึ่งซื้อยังไง เดี๋ยวไปไปดูกันฮะ ในคลิปก่อนหน้านี้ แล้วก็ใครดูแล้วชอบก็กดติดตามกันด้วยนะฮะ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะฮะ นี่ฮะ มาลองครับ มาลองขาดำฮะ กับบอสตัวนี้ฮะ เมื่อก่อนนี่โหดมากฮะ ตอนนี้เหรอ โอ้ มาเลยฮะ ฟันทีสี่ห้าร้อยโอ้ เหลือ เหลือบานๆฮะ ลอง skill แรกครับ เรามี skill แรกอยู่แล้วฮะ Flying Kick ครับ ลูกเตะลอยฟ้า แป๊บเดียวตายแล้ว เมื่อก่อน โอ้โห รีเวลน้อยๆเนาะ พยายามเข้าไปเถอะ ยังไงก็สู้เขาไม่ได้นาที ไปฮะ เดี๋ยวไปต่อครับ ต่อไปครับ เราก็ไปหาทางกลับไปโลกสองนะครับ เอ้ยทางไหนวะจำไม่ได้ฮะ ไม่ค่อยได้มา อ๋อ อยู่ข้างหลังฮะ อันดับแรกครับ เก็บสมบัตินะครับ ตังค์ไม่ค่อยพอ ตังค์ไม่ค่อยพอครับ ซื้อของไปเยอะฮะ ซื้อผลสุ่มหอตินครับ มาทางนี้ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ ไปข้างหลังครับ เราอยู่อีกทางหนึ่งฮะ กับกัปตันที่ไปโลกสองครับ วิ่งมาฮะ เจอกัปตันฮะ กัปตันครับ ไปโลกสองครับ ได้เลยน้อง ไปเลย พอมาโลกสองครับผมคิดว่าเอ้ย
เราไม่ใช่ทหารเรือฮะ
มันก็ยังไม่สุดนะ เพราะว่า monster อาจจะให้ อี พี น้อยไปไปโลกสามฮะ
ใจรักอิสระต้องเป็น
ไปหากัปตันครับ
Pirate เท่านั้น
เดี๋ยวเราจะไปโลกสามกัน
Pirate of of Caribbean ครับ
ไปครับ บินไปครับ ก็อยู่ตรงสวนดอกไม้เนี่ยฮะ ตรงสะพานท่าเรือ
เดี๋ยว
เพื่อที่ให้กัปตันพาเราไปฮะ
ขอ dragon fruit กันเลยเหรอ
เราต้องบินไปหาเขาก่อนนะครับผม พอเห็นจุดหมายครับ เราก็ landing เลยครับ ลงไปตรงนี้ฮะ ใครที่ยังไม่เคยไปโลกสามนะครับ ตรงนี้นะฮะ พันห้าร้อยถึงจะไปได้นะครับ คนตรงกลางนี่ครับ กดเลยครับ กัปตันเรือพาไปโลกสามครับ เสร็จแล้วเราก็ teleport ไปฮะ พอมาโลกสามนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไปรับ quest เลยฮะ หันกลับมาฮะ แล้วก็ไปรับ quest กันเลยดีกว่า ไปฮะ พี่ พี่ครับ พี่คนนั้นแหละ ถูกแล้วครับ คนนั้นแหละครับ รับ quest นะฮะ ผมต้องการขาดำซันจิ level up ครับ ได้เลยน้อง เอาไปเลย ไป ไปลองตีกัน โดดครับ วิ่งไปหาเลยฮะ ไปใส่เลยครับ ไอตัวนี้มันขี้เกียจด้วยครับ ไม่ค่อยเดินตาม อ่ะ เตะ มันตีเราไม่เข้านะ ก็สบายใจครับ ตีไปครับ เตะไปครับ ตอนนี้ mastery เราอยู่ที่ สี่สิบสอง ฮะ แล้วก็เตะจนกว่าจะ mastery ครบ ร้อยห้าสิบ ฮะ แล้วก็ตีตีไป เตะไป เตะไป เดี๋ยวมาดู skill กันตอนที่เสร็จแล้ว มาลอง skill กันครับผม อันนี้ skill Z นะคะ เป็นการกระโดดเตะนะ กด Z นะครับ เลือกจุดแล้วก็เล่นเลย โอเค skill X นะครับ เป็นการหมุนตัวเตะ นี่ skill C ครับ กระโดดเตะนะฮะ รัวๆอย่างนี้เลย ต้องกดแช่ไว้ด้วยนะ ถ้าไม่แช่มันไม่ออกนะฮะ แล้วก็สุดท้ายครับ skill เท้าไฟฮะ เป็นการเพิ่มพลังการโจมตีของเท้านะฮะ เห็นไหมไฟติดที่เท้าฮะ เหมือนเพิ่มฮาคิครับ เรากดฮาคิแล้วกดเท้าไฟ มันก็จะได้อย่างนี้มา เท่ไหมเท้าไฟซันจิ มีแล้วเราก็ต้องไปลองเตะกันต่อฮะ ไปครับ ตอนนี้คือการรีวิวขาดำซันจินะฮะ ตอนนี้โยรู้นะ เปลี่ยนเป็นขาดำครับ ได้ skill ขาดำมาที่โลกหนึ่งนะ นี่ วี หนึ่งนะฮะ มาลอง skill กันครับ นี่ก็เตะธรรมดา อิช อิช เจ็ดร้อยกว่า อ่ะ ใช้ skill ครับ skill แรก skill Z เล็งได้นะ กระโดดไปตีฮะ แล้วก็อยู่แค่นี้ฮะ โอเค หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ฮะ ตอนนี้อะไรอ่ะ ความแรงยังไม่เยอะ แล้วก็ต่อไปก็ skill X ถอยมา เข้ามาฮะ เตะไปเลยครับเป็นการหมุนเตะนะครับ skill C ลอยตัวเตะฮะ เตะทีมาก ทั้งหมด พันแปดร้อยแปดสิบแปด skill สุดท้ายฮะ skill V ขาเพลิง เราจะได้ขาเพลิงติดอยู่อย่างนี้นะฮะ แล้วก็เตะไปเรื่อยๆฮะ เตะแรงขึ้นฮะ เหมือนใช้ฮาคิเลย แรงขึ้นครับ เจ๋งเลยฮะ โอเค อ่ะวันนี้ก็เท่านี้นะครับผม